คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้องมีแนวทางน้อยพิเศษมาฝากนะคะงวดประจำวันที่ 4 เดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 3 กันก่อนนะคะ เพื่อนๆคะเสียดายมากเลยนะคะ ฮานอยวันนี้นะคะ เลขในตารางมีแต่ตัวที่ต้องเจาะให้ไม่เข้านะคะเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เป็นเกือบทุกนอยเลยนะคะเพื่อนๆมาดูพิเศษกันก่อนนะคะออก 833 นะคะ แล้วก็ 65 นะคะ เพื่อนๆคะเลขในตารางมีเลข 6 กับเลข 5 นะคะ แต่ต้องไม่ได้เจาะ 65 ให้เพื่อนๆค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่เข้านะคะ เลขเบิ้ลก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆพิเศษหลุดนะคะ พิเศษหลุดนะคะ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามฮานอยพิเศษวันนี้ด้วยนะคะ วันที่ 3 เนาะ เพื่อนๆคะเรามาตามกันต่อนะคะของวันที่ 4 ค่ะ เลขในตารางนะคะ มีเลข 0 เลข 8 3 5 2 6 แล้วก็ 1 นะคะเพื่อนๆเลขเด่นคือเลข 5 กับเลข 2 นะคะ เลข 5 มี 50 ค่ะ 51 56 58 นะคะ เลข 2 มี 20 21 26 28 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 3 นะคะ กันเลข 3 มี 30 31 32 35 นะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ 16 38 81 ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ 86 นะคะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะ วิ่งเลข 5 นะคะ รูดเลข 2 ค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ท่านไหนที่ชอบนะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเนาะถ้าชอบก็ตามนะคะเพื่อนๆต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย